และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone. Cheers.
สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็นี่นะคะจะพาลุงคิดมาสแตมป์ วีซ่านะคะมอเตอร์ไซค์คริสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนี่ค่ะ เขาจะมีimmigration ไม่ใช่ immigration เนาะ
อืม
โอเค อยู่ข้างในนี่แหละค่ะ ได้ที่จอดแล้วนะคะ อุ้ยตรงนี้นะคะเขาน่าจะมีกีฬาสีนะคะของวิทยาลัยนะคะ นี่ค่ะ แฟนทางบ้าน นี่ ค่ะ
ของเฮากันเลยพากันเซอร์ครบสาม BBA บ้านหน้า
ตอนนี้นะคะก็ เราจะมาหาข้าวกินกันนะคะ คิดก็จะมาดูของนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มาที่นี่ค่ะ ที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลอุบลค่ะ ก็ไม่รู้จะกินอะไรกันค่ะ กินอะไรวันนี้คิด
ไปกินฮานอย
ไปกินฮานอยนะคะเฮ้ยที่นี่ไม่ใช่เวียดนาม ไปกินฮานอย <laughs> โอเคนะคะก็ไปข้างในกันค่ะ ก็ วันธรรมดานะคะ คนก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ สรุปเปลี่ยนแผนนะคะ ร้านนี้เราไม่ได้มา โอ้โห เกือบ2 ปีหรือ3 ปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฟูจิค่ะอันนี้คิดมาแล้วค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้ไข่เยิ้มเนี่ย โอเคกินเลยค่ะ อันนี้น่ากินค่ะที่สั่งเป็นเซตค่ะ อันนี้สลัดอยู่
This is good.
อร่อยไหม
Curry sauce.
เนี่ย แกงกะหรี่ หมูทอดค่ะ กุ้งปังซี่มาละ ที่สั่งกุ้งเทมปุระไป กับโอ้โหซอส มีซอสกุ้ง เทมปุระ ลองได้นะลุงคีด ชีสเกี๊ยวซ่าอยู่น่ากินมากนี่ค่ะ เกี๊ยวซ่าลุงคีด น่ากิน เกือบ3 ปีเนาะเกือบ3 ปีนะคะเราไม่ได้กินเนี่ยเราไม่ได้มากินที่ ฟูจิเลยอะ ร้อนดีมาก
ไม่ต่างเป็นพี่อ้วนพี่อ้วนจะไปนอนโรงแรม คนเดียว ฮะ
แตงกวา
แล้วป่านนี้มันยังไม่เข้าบ้าน เป็นได้อะ โอ้โหป่านนี้ไปมันจะมาปิดแล้ว
ซอสเกี๊ยวซ่า
ฮะ
อันนี้รู้สึกจะเป็น โชยุ
ไม่มีตังค์ไปไหน แล้วไม่นอนทำไม วันนั้นมันกินเบียร์มันยังเมามันอยู่ ยืมอะไร ก็มันกล้าไม่เดินไม่ใครกล้า ไม่เกี่ยวไม่คุยโทรศัพท์ตลอดมันคิดอะไรไม่ตกได้ไงพี่อ้วน
ป้าเปซี่เคยเห็นคนบางคนนะคะเขากินหางกุ้งนะ tail กุ้งอะ
Yeah.
I see some people eat นะ
Already?
อืม you กินไหม
No, I don't like it.
<laughs> ลุงคิดบอกไม่ชอบ
No, no, no.
อืม
ทำไมปิดไปไม่เปิด
กลัวติดคออ่ะ อืมลองเกี๊ยวซ่าลุงคิดนะ อืม
ก็อย่าห้ามเขาเรื่อง
อร่อยนะ แต่ญี่ปุ่นนี่ก็ดีเนาะอาหารเขาอะ ต้องมีผักอะ ทุกจานเลยอะ อุ้ย
กินข้าว
You order something more?
กินข้าว
แซลมอน grill ไง พวกปลา อืม
นะ ของคน ซื้อนี่ไง ดูเหล้า
ข้าวปั้นหน้าย่าง
ตัวน้ำติด
หน้าปลาย่าง
มีน้ำไม่ติด
ค่ะป้าเพชชี่สั่งเป็นเซตไปค่ะ ข้าวปั้นหน้า ปลาย่าง ปลารวมอะปลาดิบรวมแล้วก็กริวอะ อ่ะอันนี้ท็อปปิ้งนะคิด ท็อปปิ้ง เขาแยกวาซาบิมาหรือเปล่า ขอวาซาบิหน่อยนะคะ กุ้งก็อร่อยนะ สลัด
I miss Hanoi music.
วาซาบิ
Can I open on YouTube? Hanoi music?
<laughs> ผมคิดถึงอ่ะเพลง
เอาหมด มา
อันนี้น่าจะเป็น แซลมอนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแซลมอนส่วนท้องนะ อันนี้น่าจะเป็น อะไรไม่รู้ค่ะเขาย่างมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นปลาซาบะค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็น แซลมอนแต่คนละส่วนนะคะ คัสรีจะมีแซลมอน and ทูน่าเนาะ อันนี้น่าจะเป็นปลาทูน่าค่ะ
Yeah.
ตอนแรกว่าจะไปกินซิดเลอร์กันค่ะ แต่ทีนี้ลุงคิดแบบ มันเจ็บท้องนิดๆนะคะ ก็เลยกลัวกินไม่ได้เยอะ เพราะว่า ซิดเลอร์เวลาแกไปแกจะชอบสั่งเบอร์เกอร์เนาะ แกก็เลยเอาไว้วันหลังดีกว่า นี้ก็เลยตอนแรกก็ว่าจะไป ร้านอาหาร เวียดนามอ๋อ เวียดนามอร่อยอร่อยมากๆเลย ร้านอาหารเวียดนามอ่ะตำอะไรอ่ะตำแซ่บตำนัวอะไรเนี่ยค่ะ แต่ทีเนี้ย คิดก็กลัวกินเผ็ดไม่ค่อยได้อะค่ะ เอ้าข้าว แตกเลย โอ้ย
I want to go to Hanoi restaurant with Tom.
เหรอ จะบอกเดี๋ยวรอไปพร้อมทอม เค็มเลยอ่ะ เค็มเกิน ข้าวลวก ต้องกินมือถึงจะ ไม่ร่วง
กินยำเลย ไม่ตัวเที่ยว มาที่ไม่เป็น
Go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.